สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมเดินป่ามาได้ครึ่งค่อนวันแล้วนะครับ ก็พบที่พักพอดีครับที่พักที่เหมาะนะครับ วันนี้ผมจะ หุงหาอาหารด้วย อุปกรณ์ที่ มีน้ำหนักเบา นะครับ นะฮะผู้ชมคอยติดตามดูครับผม ครับก่อนอื่นผมก็ ทำที่พักกันก่อนนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ หุงหาอาหารให้ผู้ชมดู ว่าใช้วิธีแบบไหนครับผม ของที่ ผมนำมานะครับสำหรับหุงหาอาหารของผมก็คืออลูมิเนียมฟอยล์นะครับ ซึ่งวันนี้ ผมจะใช้ หุงข้าว แล้วก็นึ่งข้าวด้วยนะครับ ปกติคุณผู้ชมจะเคยเห็นแต่เขาห่อ พวกเนื้อพวกหมูพวกไก่พวกปลาใช่ไหมครับ อันนั้นสุกแน่นอนนะครับ แต่วันนี้ ผมจะลอง มาหุงข้าว กับ นึ่งข้าวเหนียวด้วยฟอยล์นะครับ ว่าจะ ได้ผลหรือไม่ ดูไปพร้อมๆกันครับ นี่คือ ข้าวเหนียวที่แช่แล้ว นะครับผมประมาณ1กำมือ เช่นกันนะครับ ข้าวเจ้านะครับข้าวสารเจ้านะครับ1กำมือเหมือนกัน นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้คือ โปรตีน เนื้อหมูครับ นะฮะเราจะกินข้าวเปล่าๆก็ยังไงอยู่นะครับ อันนี้สุกอยู่แล้วนะครับไปเราไปลุ้น การหุงข้าวด้วยฟลอยด์ นะครับจะหุงข้าวเหนียวกับข้าวเจ้ากัน ไปเลย ฟอยล์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ1ตารางฟุต ครับ ถ้าจะกินข้าวเหนียว หรือว่าจะหุงข้าวเหนียวระหว่างเดินทางก็ให้แช่มาเลยครับผมเพราะว่า น้ำเรามีจำกัดครับ ครับผู้ชมครับนี่คือข้าวเหนียวที่แช่แล้วแล้วก็ ห่อปกติธรรมดาเนี่ยครับ นะครับ นะฮะไม่ต้องมีอะไรมัด นะครับไม่ต้องมีอะไรมัด นะฮะเพราะว่า ไอ้เจ้าฟอยล์ตัวนี้มันสามารถขยุ่มขยุ่มแล้วก็ มันจะทรงตัวอยู่นี้ครับผม ครับสำหรับข้าวเจ้าก็เหมือนกันนะครับข้าวเจ้า ก็ใช้2ชั้นเหมือนกัน ครับ2ชั้นแต่ว่า ต้องทำให้เป็นกล่องๆหน่อยนะครับ ทำให้เป็นแอ่งครับทำให้เป็นแอ่ง นะฮะ ทำให้เป็นแอ่งเพื่อใส่น้ำนะครับ จะได้ผลหรือเปล่า นี่ครับผู้ชมครับ อันนี้ข้าวหอมมะลิแท้นะครับ สาเหตุที่นำข้าวหอมมะลิแท้มาใช้เพราะว่า ไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ นี่ครับในภารกิจ เดินป่าครั้งนี้นะครับผมมีน้ำเพียงแค่ ประมาณ 1,500 ซีซีนะครับ ก็ คำนวณเอาเหมือนที่เราหุงข้าวกับภาชนะนั่นนะครับ จะสุกจะนิ่มหรือแข็งอยู่ที่น้ำนะครับ นะ ไม่ต้องหาอะไรมามัดครับผู้ชมครับ นะน้ำอยู่ในนี้แล้ว นะครับ นะใช้ระบบขยุ่มขยุ่ม ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับผมจะ ตั้งไฟเลยนะฮะ ผู้ชมครับไฟ กำลังลุกพอดีเลยนะครับผมก็จะนำ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ตั้งไฟเลยนะครับ คอยลุ้นนะครับผมจะใช้เวลาประมาณ15 นาที เนื้อหมู น่ากินไหมครับคุณผู้ชม เนื้อหมูนี่ผมคิดว่าไม่เกิน 3 นาทีนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ได้เวลาประมาณสัก 8 นาทีนะครับ 8 นาทีนะครับ ก็ สีฟอยล์อลูมิเนียมนะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มนะครับ เป็นคล้ายๆสีน้ำตาลนะครับ ครับผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เวลาได้ประมาณ 12 นาทีนะครับ เหลืออีก 3 นาทีผมก็จะเอาเนื้อหมูที่ห่อเนี่ยตั้งกับไฟนะครับ 3 นาทีนะครับ ผมไม่มีปัญหาสำหรับเนื้อหมูนะครับผม ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา 15 นาทีพอดีนะครับ เราก็จะมาดูผลงานนะครับว่า ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า แล้วก็น้องหมูของเรานะครับ หมูห่อนี่จะเป็นยังไงครับ เรามาดูข้าวห่อนี้อะไรเอ่ย ห่อนี้เป็นข้าวเจ้านะครับคุณผู้ชมครับ ก็ใส่น้ำพอประมาณนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะครับ นี่ครับ โอ้ ร้อนครับ ร้อน นี่ฮะ สุกครับ สุกครับ สุกแน่นอน แต่จะนิ่มหรือเปล่า ก็ใช้ได้ครับ กินได้ ไม่นิ่มเท่าไหร่ คะแนนเต็ม 10 ให้ตัวเอง 8 ครับ เอาละครับ ต่อไป มาดูข้าวเหนียวกันครับคุณผู้ชมครับ ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวครับ ยังเป็นไอร้อนอยู่เลยครับ ต้องขอวางกระโต๊ะก่อน นี่ข้าวเหนียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ข้าวเหนียวนี่สุกนิ่มเกินคาดครับ เหมือนนึ่งเลยครับ นี่ครับ ดูครับ
ว้าว
อันนี้เอาไปเต็ม 10 ครับคุณผู้ชม ต่อไปมาดู น้องหมู <laughs> ผมก็แกะออกบ้างแล้วนะครับ แกะดู นี่ครับ ส่วนน้องหมูก็สุกอยู่แล้วครับ นี่น้องหมูครับ เหนียว ข้าวเหนียว หยิบเยอะไม่ได้ ร้อนครับ นี่ข้าวเจ้าครับ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า น้องหมู ครับ การหุงข้าวด้วยวัสดุที่เบาที่สุดคือกระดาษฟอยล์ สุกสะอาดปลอดภัย ขอบคุณที่รับชมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็เอาชีวิตรอดไปอีกมื้อหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพิสูจน์ทราบด้วยนะครับ